ที่มีคนถามมากเลยเนี่ยพี่กำลังทำ Bangkok Mall อยู่ใช่ไหมฝรั่งเขียนก็มาเต็มเลยบอกเฮ้ย The Bangkok นี่นะ The Shopping Mall ตอนนี้เราเนี่ยอยากจะทำอะไรบางอย่างตอนนี้อายุเยอะแล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันเป็น legacy ของเราเอง แล้วก็อีกอย่างคือให้คุณพ่อ เราก็เลยเอามันไปเลยล้านตารางเมตรนะคุณที่เที่ยวคุณก็มีที่พักผ่อนก็มี ฉันจะมีทุกอย่างในที่นี้ ไม่ได้ตัดสินใจมาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้หรอกค่ะเพียงแต่ว่าคุณพ่อก็ไปได้ที่ดินที่หนึ่งที่อยู่แถวราชประสงค์ที่ดินที่สวย แล้วก็ อยากให้ลูกๆเนี่ยเป็น entrepreneur คือจะไม่ชอบให้เราไปรับจ้างเป็น professor หรือเป็น profession เหมือนว่า ไปเป็นลูกจ้างใครอ่ะอยากให้มีกิจการของตัวเอง แล้วคุณพ่อก็เป็นนักค้าขายมาก่อน ก็เลยอยากให้ลูกได้ทำ คิดว่าศูนย์การค้านี่เป็นอะไรที่แบบพ่อก็อยากทำ แต่เขาทำไม่เป็นนะ ก็เลยคิดว่าเราต้องมาทำแต่นี้เราก็จบเภสัช ก็กลับมาวันแรกพ่อบอกเฮ้ยให้มาทำศูนย์การค้าบอกพ่อจะบ้าไปแล้วเหรอหนูไม่ได้เรียนมาทางนี้จะรู้เรื่องยังไงแล้วคู่แข่งตั้งเยอะแยะ ไปดูที่ต่างๆอยู่ประมาณสัก4 เดือนน่ะไปนั่งจดนั่งเขาก็ยามเนี่ยเขามาถามมาทุกวันมาทำ thesis จดจดจดแล้วก็มารายงานพ่อทุกวัน ทำอย่างนี้อยู่ 4-5 เดือนจะบอกไม่ไหวแล้วพ่อจะเอาไงก็เอาแล้วทำแล้ว <laughs> ซึ่งตอนแรกเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเพราะว่าเราเข้าไปเราเด็กมาก เราเข้าไป ชวนซัพพลายเออร์รายไหนเขาก็ไม่คุยด้วย คุยเขาเสร็จเขาก็ถ่ายรูปเขาก็ไม่ถ่ายด้วยเขาบอกว่าถ้าถ่ายเดี๋ยวเขาโดนออกอีกจากที่หนึ่งที่ถ่ายรูปด้วยเขายังไม่กล้าถ่ายแล้วก็เราก็เลยใช้ความเป็นเด็กนี่แหละขอเขาว่า อยากทำการค้าด้วยได้ไหม แต่บางครั้งก็ไม่มีจริงเราก็เลยต้องใช้พลังที่แบบ ต่อสู้ที่รุนแรงหน่อยอะซึ่งจริงๆเด็กขี้อายมากแต่ว่ามันสร้างรู้สึกว่าถ้าเราไม่สู้เนี่ยเราก็จะตายอะคือไม่ได้เกิดแน่แล้วก็บอกว่าเราก็เรียกประชุมร้านค้าว่า ขอโทษนะคะเป็นคนไทยถามจริงเธอว่าทางญี่ปุ่นเป็นญาติกับคุณหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้เป็นญาติกันทำไมไม่ช่วยสนับสนุนคนไทย ก็ยังไม่ได้ประโยชน์อะไรนะเพราะเขาก็กลัวจริงๆ ในสุดก็ได้ไปเจอบริษัททาง ICC Group ซึ่งเขามีสินค้าเยอะมาก แล้วก็เข้าไปไหว้เขาไปกราบเขาว่าโอเคว่าขอให้เราได้มีโอกาสทำการค้าได้ไหม เขาก็สนับสนุนเราอะโดยการให้แบรนด์มาซึ่งตอนนั้นก็เลยเริ่มเกิดมาจากนั้นแล้วการที่เราเป็นคนที่ทันสมัย ชอบอะไรสวยๆงามๆแปลกๆทั้งสินค้าเราจะไม่เหมือนที่อื่นโดยปริยาย เราอยู่ท่ามกลางเสือทำเลดีจริงนะฮะ แต่เราเป็นเล็ก เหมือนว่าปลาใหญ่ก็กินปลาเล็กในที่สุด เราก็อยู่ได้ประมาณสัก2 ปี จากการที่ทำมันก็ไม่ได้มีกำไรอะไรเนี่ยจนกระทั่ง ขาดทุนอะ ขาดทุนเกือบหมดเลยก็แบบพ่อไม่คงอยู่ไม่ได้แล้วล่ะปิดตัวดีกว่าไปหาทำเลที่มันว่างแล้วก็ ไม่มีคู่แข่งดีกว่ามั้ง ก็เลยไปที่รามคำแหง ที่รามคำแหงเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบตอนนั้นก็เป็นพ่อก็ไปดูทำเลแล้วมันมีหมู่บ้านเยอะ แล้วไม่ต้องไปแข่งกับใคร แล้วก็อาจจะเป็นที่หนึ่งในย่านสมรภูมิแบบนั้น คำว่าครบวงจรอ่ะพ่อจะพูดอยู่เรื่อยว่าทำให้มันครบสิ เราก็เลยคิดว่าทำไมศูนย์การค้าจะต้องมีแค่ห้าง แล้วขายของเหมือนกันอีกชั้นล่างจะขายอย่างนี้ทำไมต้องเหมือนกันทำไมต้องใช้สูตรแบบนี้ทำไมไม่มีความแตกต่าง แล้วมันน่าเบื่อมากเลยเพราะพ่อบอกว่าถ้าอยากจะเป็น leader ก็ don't be follower หมายว่าอย่าไปตามเขาคิดเองสิ โดยที่ว่าเราก็ไปทำการค้าที่มันครบวงจรขึ้นเป็น Food Street Entertainment ก็เลยเป็น อันแรกที่เราทำให้มันครบ มีโรงหนังมีอานไอซ์สเก็ตมีสิ่งที่มันดึงคนที่ไม่ใช่แค่ศูนย์การค้าเป็นคือเราใช้คำว่า เอ๊ะพ่อว่าคนที่มาเดินศูนย์มันไม่ใช่ซื้อของอย่างเดียวนะ มันน่าจะเขามาเพราะเขาอยากได้ความสุขอะเวลาเราไปเดินช้อปปิ้งอย่างเงี้ยเราก็อยากมีความสุขอะที่มันก็มีครอบครัวเยอะควรจะมีสวนสนุกด้วยอะไรด้วยแล้วก็มี นี่เราทำไนท์คลับเลยนะตอนนั้น ซึ่งเราก็เคยไปเดินดูร้านค้ารายเล็กเนี่ย เขาลำบากมากถ้าอยู่ในทำเลไม่ดีแบงก์ก็ไม่ปล่อย แล้วเขาจะอยู่ยังไง AI ก็มาแล้วต่อไป Airport ก็ต้องมีคนละมั้งทุกอย่างใช้ AI หมดคนก็จะรุ่นใหม่จะทำอะไรกัน ฮะทำร้านอาหารโอ้ร้านอาหารขึ้นกันเต็มไปหมดเลยแต่เขามีทุนทรัพย์น้อย แล้วจำยังไงสินค้าเมืองไทยจะขายยังไง ก็เลยคิดว่าเราจะทำศูนย์ใหญ่ เพื่อจะเอาร้านค้าเหล่านี้เป็นพันๆรายเนี่ยเข้าไปอยู่ให้ได้ แล้วอยู่ในทำเลที่ดีแล้วเราก็มีสิ่งตกแต่งที่ทำให้เขาเนี่ยขายได้อยากจะช่วยคนที่เป็น SME มากๆเลยเพราะเราช่วยคนรวยมาเยอะแล้ว ก็เลยอยากจะทำอะไรที่มัน meaningful คือช่วยคนที่ ไม่มีโอกาสจะขึ้นห้างเอาอย่างนี้กัน อยากจะทำอะไรที่มันเป็น flagship ของ The Mall ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน อยากจะสร้างศูนย์การค้าอันหนึ่งซึ่งแบบไม่มีที่ไหนในโลกจะทำให้มันดีที่สุด ด้วยชีวิตตัวเองพอดีไปได้โชคดีไปได้ทำเลที่ใหญ่มาก100 กว่าไร่ แล้วมันก็เป็น gateway to Bangkok ทีนี้ถ้าเราทำเล็กเนี่ยมันไม่ได้เราจะทำให้มันว่า it's a must come destination เหมือนกับตอนที่ไปดูไบอ่ะ เราคิดว่ามันถึงเวลาแล้วไหมที่กรุงเทพ จะมีอะไรที่มันว่าคุณพูดเลยว่ามันยิ่งใหญ่ระดับโลก ไม่มีที่ไหนเทียบได้เอางี้แล้วกัน ซึ่งเราก็ทำมาแล้วที่พารากอนตอนแรกที่เราทำคือดูไบนี่ยังไม่มี luxury เลยนะฮะ เรามีก่อน สยามพารากอนนี่เป็นอะไรที่เรา ทำเพราะว่ามันเราตั้งชื่อว่าเป็น the Jewel of Asia คือเป็นอัญมณีที่มีค่าที่สุดเพราะอยู่บนทำเลที่มีค่าที่สุดหาไม่ได้แล้ว แล้วอยากจะสร้างอะไรที่มันแบบเป็นเมืองเมืองเลยแหละ เป็นเมืองที่เราไม่ได้สร้าง another shopping center we build a city within the city and this city will have everything that you want ก็ต้องการที่จะทำให้มันมีทุกอย่าง โดยเฉพาะขายของที่มันไม่เหมือนใครก็คือกลุ่มนี้แหละ คือกลุ่ม SME นี่แหละที่ทำให้มันแตกต่าง อันนี้คือสิ่งที่ ทำแล้วมีความสุข คือดูซิว่าเราทำกัน เราทำให้เขา ค้าขายได้ เราก็เลยเอามันไปเลยล้านตารางเมตร นะคุณที่เที่ยวคุณก็มีที่พักผ่อนก็มี ฉันจะมีทุกอย่างในที่นี้ ตอนนี้เรากำลังเจอเรื่องภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอย financial crisis เกิดขึ้นแล้ว นะคนไม่มีกำลังซื้อ purchasing power low มาก นักท่องเที่ยวเรามีปัญหา การส่งออกเรามีปัญหา ต้องยอมรับว่าเรามีปัญหาอะไร เหมือนเราเป็นหมอก็บอกว่าคุณเป็นโรคอะไร ก็รักษาให้มันถูกจุดสิ ชีวิตเรามันมี life is so short เราอยากจะใช้เวลาของเราเนี่ยทำกับโครงการที่มัน มีประโยชน์มากๆ แล้วไม่ต้องไปแข่งกับรายเล็กๆเขาก็ปล่อยเขาทำไป แต่เราจะมามุ่งทำศูนย์การค้าใหญ่ ที่ในโลกไม่มี เพราะเราไม่ได้แข่งกับคนในประเทศ เรากำลังแข่งกับโลกอยู่ ว่าฉันจะเอาชนะเวียดนามให้ได้นะตอนนี้คุณกำลังแข่งกับฮ่องกง แต่ฮ่องกงไม่เท่าไหร่ ก็เป็นเมืองจีน แต่น่าห่วงคือสิงคโปร์ เวียดนามคงตามเราไม่ทันเรื่อง infrastructure แต่เขาไปไกลมาก งั้นคุณจะเหลืออะไรล่ะ ตอนนี้คุณก็ส่งออกไม่ได้ ใช่ไหมสอง หนี้ศูนย์ก็เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างไอ้ตัว tourism เนี่ยแหละ ตัวนี้แหละเราจะทำให้เขามี window of the world แปลว่าคุณมีร้าน อยู่ที่นี่ นะสาขาเดียวพอแล้ว แล้วคุณก็ใช้ที่นี่แหละเป็นแหล่งในการส่งในการ retail เป็นหน้าต่าง ที่คุณแบบตกแต่งได้ดี คุณมาตัวเปล่าคุณแต่คุณก็ต้องเอาสินค้ามาเสร็จแล้วเราจัดแพ็กเกจแพลตฟอร์มคุณเลยว่าโอเค คุณมาถึงปุ๊บ เราจะทำให้คุณสามารถจะขายออกไปนอกประเทศได้ จัดการให้ได้เราก็จะมีservice แบบ มีการส่งมีอะไรที่มันแบบเป็นกิจลักษณะมีแอปพลิเคชันที่ว่ารู้ว่าร้านคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไง มีการทำพวกโปรโมชั่นให้ด้วย เพราะว่าเราก็ใช้พลังของเรานี่แหละ คู่แข่งเนี่ยทำได้นั้นสิ่งที่เราพร้อมแล้ว แล้วพอเราทำผ่านทั้ง ห้างต่างๆตั้งแต่ทำอะไรไม่เป็นเลยจนทั้งเดี๋ยวนี้ไปถึงระดับโลกแล้ว ได้รางวัลมากมายแล้วก็รู้สึกเอ๊ะคนรู้จักเราเยอะมากเรามีแฟนคลับนะ ไปไหนมาไหนคนเรารู้สึกว่าเราเชิญคนมาเราควรจะใช้ knowledge ทีแล้วอายุอย่างพี่เนี่ยเขาต้องไป retire กันแล้ว แต่ก็เคยไปนะไป retire แบบว่า ไปนั่งเอ๊ะฉันจะเลิกแล้วมันแก่แล้วอ่ะ เอ๊ะไปดูไปนั่งอยู่บนเรือยอชแล้วก็เช้าขึ้นมาเอ๊ะจะทานอะไรดีจะแต่งตัวอะไรดี เย็นนี้จะไปไหนมันทำอย่างนี้ทุกวันแต่มันไม่ไหวอะมันเบื่อมากอะบอกชีวิตฉันไร้ค่าเหลือเกิน ก็เลยกะว่าเพราะเคยเป็นอาจารย์ก็เอาความรู้ความสามารถมาทำตรงนี้แต่ว่าต้องทุ่มสุดชีวิตเลยเพราะว่าอยากจะทำให้มันเลิศจริงๆถ้าไม่เลิศก็ไม่ทำ เสียเวลา